สวัสดีครับ ผมโอธีรพลนะครับ Honda V Group แจ้งวัฒนะนะครับ Work from home นะครับ ช่วงนี้บางคนเป็นหนุ่มออฟฟิศมานานนะครับ ไม่ค่อยได้หยุดอยู่บ้านนะครับ ช่วงนี้ทำงานออฟฟิศแล้วนะครับ และอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรดีนะครับ ลองดูนะครับ
ทำความสะอาดกรองอากาศแอร์ ล้างมอเตอร์ไซค์
ล้าง บ่อน้ำข้างบ้าน
เลี้ยงเด็ก ล้างจาน รดน้ำต้นไม้ ซักผ้าปูที่นอน
ตอนนี้ทางโชว์รูม Honda นะครับ V Group ของเราหยุดทำงานนะครับ วันพุธและวันอาทิตย์นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำรถเข้าซ่อมหรือซื้อรถมาครับ จะมีการพ่นฆ่าเชื้อภายในตัวรถให้ด้วยนะครับ ส่วนลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกมาจริงๆ แต่ต้องการดูข้อมูลรถนะครับ ซื้อรถสามารถจองได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำรีวิวรถทุกรุ่นนะครับ ส่งไปในคลิปหรือใน YouTube ของผมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ